นิทานเรื่อง พระกับมาร นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดกลางป่า พระรูปนี้มีจิตใจสงบเยือกเย็นและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านไม่เคยโกรธไม่เคยหวั่นไหว แม้ผู้คนรอบข้างจะพูดจาดูหมิ่นหรือลองใจ อยู่มาวันหนึ่งมารได้ยินข่าวลือถึงความสงบของพระรูปนี้ จึงตั้งใจจะไปทดลองใจของท่าน มารปรากฏกายเป็นชายแก่เดินเข้าไปในวัดขณะพระกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพธิ์ มารเริ่มด่าทอพระด้วยคำพูดหยาบคาย เสียดสี ท้าทายต่างๆนานา แต่พระยังคงนั่งนิ่ง ไม่แม้แต่จะลืมตา มารยิ่งโมโหจึงเดินเข้าไปใกล้แล้วตะโกนลั่นว่า เจ้าพระเงียบงึ่นนี่ไม่มีน้ำใจ ข้าด่าขนาดนี้แล้วยังไม่ตอบโต้ พระรูปนั้นลืมตาช้าๆยิ้มเบาๆแล้วกล่าวว่า โยม เอาของขวัญมาถวายให้เรา หากเราไม่รับของขวัญนั้นจะเป็นของใคร มารก็นิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนจะตอบเบาๆว่า ของข้า พระจึงกล่าวต่อ ฉันใดก็ฉันนั้น คำด่าของโยมหากเราไม่รับไว้ มันก็ยังเป็นของโยมอยู่ดี ไม่มาถึงใจเรา มารตกตะลึงถึงปัญญาและความสงบของพระรูปนั้น จิตที่เคยว้าวุ่นกลับสงบลงอย่างประหลาด น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว มารนั่งลงกราบพระด้วยใจสำนึก ข้าเข้าใจแล้ว ข้าไม่ได้อยากชนะท่าน ข้าแค่ไม่เคยเจอใครที่ไม่สู้กลับจนข้ารู้สึกพ่ายแพ้ด้วยใจตนเอง พระยิ้มแล้วกล่าวว่า ผู้ชนะที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ที่ชนะคนอื่นด้วยกำลัง แต่คือผู้ที่ชนะใจตนเองด้วยเมตตาและปัญญา ตั้งแต่นั้นมา มารก็เปลี่ยนไป กลายเป็นผู้ที่ออกเดินทางบอกเล่าเรื่องราวของพระรูปนั้น เพื่อเตือนใจผู้คนให้รู้จักชนะความโกรธด้วยความสงบ ชนะความเกลียดด้วยความรัก และชนะมารในใจด้วยเมตตา ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้นะคะ เมื่อใจไม่รับความชั่วร้าย ความชั่วร้ายย่อมย้อนกลับไปยังผู้ส่งมันออกมา จงฝึกใจให้สงบเหมือนทะเลที่ไม่เคยหวั่นไหวต่อคลื่นใต้น้ำ เป็นนิทานคำสอนที่นำไปใช้ได้ในชีวิตจริงๆนะคะ แล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนิทานดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนิทานดีๆที่จะนำมาฝากในคลิปต่อๆไปนะคะ จะได้นำไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ